สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทปสะใภ้อินเดียนะคะ พบกับคุณสามีแล้วก็คุณสะใภ้อินเดียนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ร้านอาหารอินเดียอีกแล้วค่ะ อยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ ชื่อร้านว่าซิปเซอร์
ซิปเตอร์
เป็นอาหารอินเดียที่มีทั้งอาหารไทยอาหารอินเดียและอาหารอิตาลีก็คือพวกสปาเกตตี้พิซซ่า
พิซซ่า
อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ทางในร้านจะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
Let's go.
โอเค ตอนนี้เรามาถึงบรรยากาศถึงในร้านแล้วก็เห็นบรรยากาศนะคะ
ในร้าน
เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสไตล์ตกแต่งเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับเอ่ออินเดีย
ออกแนวใช่สไตล์อินเดียอินเดียอาราบิก
ออกแนวอินเดียสไตล์อินเดียเล็กๆ อินเดียอาราบิก
ใช่แนวนั้นประมาณเหมือนกับ
เป็นยังไง
Arabian อะ Arabian แบบตรง
ผสมผสานระหว่าง
ใช่ผสมกัน
ยุโรป
ไม่ใช่ Arabian คือแบบว่าตะวันออกกลางแล้วก็อินเดียแบบนั้น
ตะวันออกกลางก็คือพวกดูไบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เอาออกแนวนั้น
อ๋อผสมผสานแล้วกับอินเดียมันก็จะออกออกประมาณสไตล์แบบนี้
ผสมผสานอ่า
การตกแต่งของร้านนะคะ
ใช่
เราจะพาดูในร้านก่อนก่อนที่เราจะพาไปชิมอาหารเนาะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น ที่เที่ยวของอินเดียเขาก็จะนำภาพมา
ที่ที่เที่ยวดังๆใช่
มาตกแต่ง อันนี้คือของเมืองเดลีใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่นี่นิวเดลีหมดเลยเมืองหลวง
อันนี้นิวเดลีเมืองหลวงของนิวเดลี อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเอ่ออินเดียเกตเขาเรียกกัน
อินเดียเกตคือเป็นเหมือนแบบว่าศาลหลักเมืองของอินเดียอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่อินเดียเกตคือเหมือนกับตอนที่เอ่ออังกฤษ
อันนี้เล่าความประวัติความเป็นมาก็จะยาวไปนิดนึง
ก็คือตอนที่อังกฤษตอนนั้นครองอินเดียสักเกือบสองร้อยปีก็ตอนที่เวลาอินเดียชนะอังกฤษได้สงครามก็
เออ อ่า อ่า สงครามระหว่างอินเดียกับอังกฤษคืออังกฤษ
เขาก็สร้างนี่คือความเป็นวันนี้ทหาร
คืออังกฤษเขามา เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นเมืองขึ้น
เออเมืองขึ้นของ
ของถึงอินเดีย แล้วจากนั้นอินเดียเขาต่อสู้สู้รบกันจนชนะ เขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์
ใช่
โอเค
สด
อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
อันนี้อันนี้อยู่นี่อยู่เจปูร์
เมือง เจเจปูร์ คือคนไทยชอบไปเที่ยวนะที่นี่
ใช่เจปูร์
เพราะว่าจะเป็นเมืองที่สวยงามแล้วจะเขาจะมีเนี่ยมีมีตึกอันเนี้ย
นี่ครับ เขาเรียก Pink City
ที่ว่าจะเป็นอาคารสีชมพูที่ว่าเขาจะถ่ายรูปกันเยอะมาก
เมืองสีชมพู
เวลาใครไปเที่ยวที่อินเดีย
อันนี้เป็นพวกวังของพวกพระราชาสมัยก่อน
อันนี้เป็นวังของพระราชาสมัยก่อน
ในสมัยก่อน
ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่เออคือไปเที่ยวได้เป็นเป็นเหมือนกับเป็น museum ละ
เดี๋ยวเอาไว้เราคอยให้โควิดสงบก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอินเดีย
พาไปอินเดีย
แล้วเดี๋ยวเราจะทำเทปพาไปเที่ยวอินเดียสักเทปหนึ่ง
อันนี้อันนี้คือสภา
อืม อันนี้สภา
ใช่สภาที่อินเดีย
อืมโอเค
ในเมืองหลวง
โอเค โอเค ก็บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารแล้วก็ชิมอาหารกันปะ น่ากินทั้งนั้นเลยอะ คือเราก็ไม่ได้มาที่นี่
หลัก
สองปีนะเนาะ
เกือบสองตั้งแต่โควิด
เออตั้งแต่โควิดไม่ได้มาร้านนี้เลย
โควิดระบาดเริ่มไม่ค่อยได้มาเลย
แต่ก่อนนะร้านนี้คือร้านประจำที่จะมา อ่ะ สั่งเลยปะ
สั่งเลยก็ได้
โอ้บีบี สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ยิ้มหวานด้วยลูก ยิ้มหวาน ทุกคนตอนนี้อาหารมาเกือบครบละ ตอนนี้เราจะชิมกัน อันนี้อันเรียกว่าอะไรนะปานีปานีปากอระโมโม่
ปากอระ
chicken อันนี้ก็
Chicken lollipop
chicken lollipop อันนี้ก็จะเป็นมาม่า
Chicken เหมือนกัน
chicken อันนี้พิซซ่า chicken อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเอ่อปาเปอร์เขาเรียกกันมันเหมือนเป็น
ปับเปอร์
ของว่างกินก่อนจริงๆก่อนก่อนอาหารมา
เป็นของว่างกิน ต้องต้องกินก่อนที่อาหารมาแต่เราไม่ได้กินอ่ะ
อืม
โอเค ถ้างั้นเรามาชิมกันเลยนะปานะ
โอเคเริ่มจากอะไรดี
วันนี้ก็ Christmas Eve เนาะเราก็ออกมากินอาหารอินเดียกันข้างนอกบ้าน โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็มีมาละได้อีกอย่างหนึ่งคือ
ได้อีกอย่างหนึ่งมา
chicken lollipop
ไม่ chicken garlic
อ่ะ chicken garlic ใช่ไหม
เออ
ก็จะเป็นไก่เนื้อไก่เอาไปทอด แล้วก็ไปผัดกับซอส
เออ garlic
garlic เป็นซอสเผ็ดของอินเดีย โอเค
อะไรอ่ะแก้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวบอกเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกชายทำแก้วแตกไปแล้วหนึ่งใบ
ไม่เป็นไรไม่ไม่โดนใช่ไหมปีไม่โดนนะโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนกระบีใช่ไหมลูก โอเคไม่เป็นไร
แยกไว้ก่อนเลยอืม
มา อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน อันนี้ปานิสปกอละ
ไปนี้ไปก่อนนะ ไอรายการนี้เคยร้านร้านหนึ่งเคยพาไปดูแล้วรอบหนึ่ง
เราเคยสั่งกันแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้เขา
นี่เคยสั่งไปแล้วเออแล้ว
อันนี้คือน้ำจิ้มของเขาใช่ไหม
น้ำจิ้มปกรณ์จริงๆมันจะเป็นอันเนี้ย
อันไหนเอ่ย
เดี๋ยวออกมาให้ดู
อ่ะปาแนะนำมีอะไรบ้าง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นหอม
อ่า
อันนี้ซอสอีกอย่างซอสพริกอันนี้ต้องเป็นสีเขียว
อ่า ต้องเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือจะเป็นจะเป็นซอสของเขาที่กินกับอ่าปานิสปกอลาก็จะเป็นซอสสีเขียว
กับหลายอย่างเหมือนเหมือนกับที่บ้านพวกเราเป็น
อันเนี้ย อ่า
อะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ่อ โน เอ่อน้ำปลา น้ำปลาพริก
อ่าอย่างนั้นก็ได้
ใช่ไหม
ไม่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้จริงๆมันจิ้มก็ได้หลายอย่าง
อ่า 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 เดี๋ยวเราตักให้
โอเค thank you
อ่า โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ
ชิมพร้อมกันเลย นี่จริงๆอร่อยอยู่แล้วชอบมาตั้งแต่นานแล้ว
มันเป็นเต้าหู้ทอด มันเป็นเต้าหู้ทอดกรอบ อืม ข้างในก็จะเป็นเต้าหู้
คือรสชาติรู้อยู่แล้ว
คือทุกคน
อร่อย
คือถ้าไม่ติดโควิดนะร้านเนี้ยคือเราจะมาบ่อยมากเลย อร่อย
โอเค
อืม
เดี๋ยวส่งรออย่างอื่นต่อ
แล้วก็อันนี้โมโม่โมโม่เราไปร้านอื่นเราก็ได้กินกันแล้วนะแต่อันนี้คือแฟนสามีชอบไง
ชอบของที่นี่โมโม่อร่อย
โมโม่ที่นี่อร่อย เราก็จะมาลองกัน อันนี้เป็นโมโม่ chicken
อืม
ข้างในก็ไส้ก็จะเป็น chicken เป็นเนื้อไก่
โมโม่จริงๆทำได้สองแบบเออแบบทอดแล้วก็แบบ steam
นึ่ง
นึ่งเขาเรียกนึ่งภาษาไทย
อ่า โอเค
นึ่งนึ่งมันจะแบบสีขาวเลย
เราก็จะใส่ น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มลงไป
อืม
อืม มาหามามามา ลูกชายอยากมานั่งด้วย อ่ะป๊าป๊าลองกินป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตักอันหนึงเลยก็ได้
อืมอ่ะเดี๋ยว มา ไส้เขาค่อนข้างที่จะให้เยอะอยู่นะ
อืม
อืม อร่อย
นี่น้ำจิ้มเผ็ดหน่อยนะครับสีแดงสีส้มเนี่ย
อืม ค่อนข้างที่จะเผ็ด อ่ะ เราจะไปชิม
น่าสุดยอด
อันนี้คือมาม่า มาม่าอะไรนะ
Chicken มาม่าแหละ
เรียกว่านะ chicken มาม่า
Chicken แม็กกี้
chicken แม็กกี้
คนอินเดียเขาเรียกมาม่าเป็นแม็กกี้แต่คนไทยเรียกแม็กกี้เป็นซอสแม็กกี้
อืม อ๋อ อ่า ดูนะ คือคล้ายๆมาม่าผัดแหละ
แต่ร้านนี้จะทำเหมือนเหมือนอินเดียที่สุด
ใช่ไหม อืม
ร้านนี้ไอ้สีแล้วก็ความเหนียวรสชาติเหนียวอะไรพวกเนี้ยของเส้นอ่า
รสชาติ ความเหนียวของเส้นโอเค อืม อร่อย ไม่เผ็ดรสชาติไม่จัดจ้านก็กินง่ายอยู่นะ
อืมแต่จริงๆเมื่อกี้สั่งเขาเผ็ดไม่พาไม่มาเผ็ดใช่ไหม
มาไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
เออ
แสดงว่าเขาทำไม่เผ็ดพอ
แสดงว่าเขาฟังผิดหรือเปล่าอ่ะป๊าป๊าลองชิมอันนี้
อันนี้ไม่เคยลองครั้งแรกอยู่เหมือนกัน ไก่ garlic
ไก่กาลิกลองชิม ดูนะมันเป็นไก่ทอด อืม อร่อยเนาะ
คล้ายๆ chili chicken
ใช่ไหม
อืม อร่อย
อร่อยอยู่
ผ่าน
อันนี้อีกหนึ่งเมนูพิซซ่า
อันนี้คือผสมผสาน
อาหารอิตาเลียน กับอินเดีย
เอามา อืม
ว้าวชีส อ่ะป๊าป๊า เป็นไง
ไส้ chilli chicken
ไส้ไก่ ไส้ไก่ชีส
เขาเรียก chilli chicken อันนี้ นี่จริงๆที่เรามาเวลาเราสั่งเราสั่งเป็นกับประจำ
chilli chicken อืม อ่า
ที่กินกับโรตีอะไรพวกนี้แต่รอบนี้เขามีเมนูเพิ่มมาเป็นพิซซ่าก็เลยอยากลองดู
อ่า เออ
อร่อยดี
อืม อร่อย ชื่อร้านซิปสเตอร์
ซิปสเตอร์นะครับอยู่แถวถนนราชพฤกษ์ก่อนเซอร์เคิล
อยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนก่อนเซอร์เคิล
ก่อนเซอร์เคิลนิดนึง
อยู่ซ้ายมือ มากันได้เลยค่ะ ตอนที่เรามานั่งกินอยู่ตอนเนี้ย ก็มีคนไทยมาจองโต๊ะยาวเลยนะ กินแล้วมีคนไทยที่นั่งอยู่ข้างหน้าพวกเราอีก คนไทยกินเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้อาหารอินเดีย ค่อนข้างจะเป็นรสชาติที่กินได้ไม่ยากเหมือนแต่ก่อนที่ว่ามันจะมีเครื่องเทศเยอะ คนไทยเริ่มหันมากินอาหารอินเดียกันมากขึ้นเป็นจำนวนมาก เริ่มเปิด ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม เอ่อเชื้อชาติหรือว่า สามีก็ เริ่มหันมาเป็นแบบเป็นเป็นคนอินเดียกันเยอะขึ้นในในในประเทศไทยเรานะ เริ่มมีหลายคนละ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ไก่ทอดเลย
chilli chilli chicken ก็คือเหมือนไก่ทอดแหละ
ไก่ทอดแต่ว่าไก่ทอดใส่อินเดียเขาเรียกเป็นเขาเรียกเป็น
สไตล์อินเดียค่ะ
chicken lollipop เพราะว่า
อืม
เหมือนเวลา lollipop ก็คือลูกอม
ลูกอมเราก็จะถือแบบนี้
ถือลูกอมแบบนี้แล้วกินเขาก็เลยตั้งชื่อเป็น
เขาก็จะเอาไก่ขึ้นมาทำเป็นเนื้อแล้วก็ไปทอด เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น lollipop เนี่ยค่ะ จับถือแบบนี้
chicken lollipop มากินได้เลย
เป็นไง
ให้เราจะกินกรอบๆน้ำจิ้มมัน
เอา <laughs> โดนแต่กรอบๆอ่ะ ไม่โดนเนื้อเหรอ
อืมอืม
โอเค เป็นไงรสชาติ
เหมือนไก่ทอดบ้านเราแหละแต่อันนี้มันออกสไตล์อินเดียนิดนึง
อืม อืม เหมือนไก่ทอด ไก่ทอดทั่วไปเป็นกับแกล้มกินเล่นกิน
กับแกล้ม อืม กินกับเหล้าได้
นี่ก็ ไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหมคิดถึงเหรอ ประมาณเนี้ย อืม อร่อย แล้วก็มีอันเนี้ย เขาเรียก
ของว่างอันนี้จริงๆมันจะกรอบกว่านี้พอดีพวกเรารอ
ของว่างจริงๆมันจะกรอบกว่านี้คือ อันนี้คือพวกเรารอนานแล้ว
เออ
มันก็เลยจะไม่กรอบ แต่ก็กินได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราป้อนบ้าง นี่มันจะมี
มันจะมีหอม
หอมมีพริก
มีพริกเอ่อมะเขือเทศมีพริก
มะเขือเทศ
ผักชี
ผักชีอะไร
แล้วก็น้ำซอสแตงกวา แล้วก็น้ำซอสของของ
แล้วแผ่นนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโรตีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม เป็นโรตีกรอบ
เออโรตีกรอบก็ได้ง่ายๆอ่ะ
อ่า
จริงๆมันต้องกินกรอบๆมันมีเสียง
อืม
เสียงกรอบ
มันไม่ค่อยกรอบนะเนี่ย
ๆอ่า
แต่อร่อยอยู่ยังอร่อยอยู่
เหลืออะไรบ้าง
แล้วประมาณนี้
ลองหมดแล้วเนาะ
นมหมดละ
โอเคนี่ลองแล้วเรียบร้อย
อาหาร อร่อยมาก ร้านก็มีของหวานด้วยนะคะ
นี่ของหวานอินเดีย
ของหวานก็จะเป็นพวกขนมหวานของอินเดียแล้วก็เนี่ยเป็น
พอดีกินไม่หมดแล้ว
บิงซู
สู
อะไรเขาเรียกอะไรนะน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสเราเนี่ยแหละอ่ะอร่อยปะชิมไหมกินไหมลูก
อืมอืมไม่ชอบ
ไม่กินเหรออืมวุ่นวายอยู่เนี่ยอยู่อยู่กับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะมากินนะคะอยู่ที่กรุงเทพ ถนนสายราชพฤกษ์นะคะก่อนไปเซอร์เคิลก่อนจะถึงเซอร์เคิล อยู่ซ้ายมือนะคะร้านซิปสเตอร์นะคะฝากด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นเราสองคนพาไปทำอะไรไปกินอะไรคอมเมนต์ข้างใต้มาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าเราสามารถที่จะไปตามคำคอมเมนต์ได้ไหม เนาะหลักๆเราก็จะพาไปกินกันก่อนละกันเนาะว่าที่กรุงเทพร้านอาหารอินเดียมีที่ไหนบ้าง นะคะ อืม
ก็คลิปนี้น่าจะเป็น <coughs> คลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ ก็อยากจะ wish ทุกคน Happy New Year ไว้ด้วย Happy New Year นะครับ
Happy New Year นะ คะ Happy New Year
Happy New Year กัน
Happy New Year พูดสิ
Happy New Year
เย้ Thank God ซาซิกาจี
ขอให้ทุกคนแข็งแรง
อ่าเล่นอยู่เล่นน้ำแข็งอยู่ตัวป่วน
โอเคต้องปิดปิดคลิปแล้วเนาะ
ปิดคลิปปิดสิ
เอาเลย
เธอพูดสิ
ก็ทุกคน ก็ Happy New Year อย่างที่พูดไปแล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงและปี สองพันยี่สิบสอง นี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
รวยรวย
เอ่อพวกเราต้องไปกันละ โอเค let's go บี
Let's go บีบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
บ๊ายบาย
ติดตามและคอมเมนต์มาอย่าลืมคอมเมนต์ไลค์
บ๊ายบาย ปิดตา
subscribe ด้วย
ติดตามลูก
โอเคครับอ่าบ๊ายบายเลยบ๊ายบายก่อนพี่
ติด สะใภ้อินเดียสะใภ้อินเดียพูดสิ
บายกัน
สะใภ้อินเดีย
อ่าสะใภ้อินเดีย
เออ <laughs> ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบิว
บาย บาย
บ๊ายบายคีซีด้วยจุ๊บ จุ๊บ <laughs> ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน ยิ้มหวานยังไงลูก <laughs> ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสะใภ้อินเดียนะคะเทปนี้นะคะเรามาที่ร้านอาหารอินเดียอีกแล้วค่ะแต่ร้านอาหารอินเดียนี้นะคะอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ เป็น
ก่อนเซอร์เคิลอะ
คัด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 